สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีกรกฎประจำเดือนธันวาคม 2564 นะคะ ซึ่งชาวราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ มาเช็คดวงกับอาจารย์ก้อยนะคะ ชาวราศีกรกฎมีแนวโน้มว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเดือนสุดท้ายของปี 2564 ค่ะ หยิบไพ่มาทั้งหมด 12 ใบก่อนนะคะ 2 3 4 5 7 8 9 11 12 ครบแล้วนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ไพ่ค่อนข้างดีค่ะ ถือว่าดีนะคะ แม้แต่ไพ่โชคลาภก็ถือว่าดี ใบสามไม้เท้าค่ะ ชาวกรกฎจะบอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่อยากจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานหรือแนวทางการทำงาน หรือมีการโยกย้ายสายงาน บางคนก็เปลี่ยนงานใหม่ไปเลยค่ะทำอะไรในช่วงนี้ต้องค่อยคิดค่อยๆทำค่ะ อย่าเพิ่งไปรีบร้อน แต่ผลงานของคุณที่คุณสะสมไว้ บอกได้เลยค่ะว่าจะเป็นสิ่งที่หนุนให้คุณประสบความสำเร็จค่ะ คุณจะมีโอกาสได้รับข่าวดีๆ ได้รับไมตรีดีๆเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้อย่าท้อค่ะ ยังสู้ต่อไป แต่เป็นการสู้ที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าเหนื่อยค่ะ เรื่องของการงานนะคะ ไพ่ราชาถือไม้เท้าค่ะ คุณอาจจะเหนื่อยกับภารกิจหน้าที่การงานในตอนนี้ หากทำกิจการกับหุ้นส่วนคู่สัญญาต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ เรื่องของทัศนคติไม่ตรงกัน คนที่เป็นลูกจ้างงานประจำนะคะ มีโอกาสที่จะไปสมัครงานและได้งานที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น แต่ว่าราชาไม้เท้าก็คืออยู่ในตำแหน่งที่ถึงแม้จะได้งานใหม่ แต่งานนั้นก็อาจจะเหนื่อย แต่ก็เป็นงานที่ท้าทายความสามารถของคุณค่ะ หากคุณทำงานที่เดิม เจ้านายก็ยังช่วยเหลือหรือสนับสนุน แต่ก็เหนื่อยกับบริวารรอบข้าง แต่ก็เป็นเรื่องของอารมณ์เล็กๆน้อยๆ คุณสามารถที่จะจัดการแก้ไขปัญหานั้นได้ค่ะ ตำแหน่งที่ 9 ผู้ใหญ่นะคะ ยังคงสนับสนุนและเอ็นดูเมตตา มีเกณฑ์ที่จะปรับเปลี่ยนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือโยกย้ายสายงานที่ดีนะคะ หมายความว่าเกณฑ์ชะตาของชาวราศีกรกฎเนี่ยจะปรับเปลี่ยนตำแหน่งในทางที่ดีขึ้น ผู้ใหญ่สนับสนุนและคุณก็เหมือนกับผลงานของคุณก็สร้างชื่อเสียงทั้งเรื่องของเงิน ทั้งเรื่องของ ชื่อเสียงหรือเจ้านายก็จะมีโครงการใหม่ๆมาให้เหมือนกันนะคะเหมือนโครงการเก่าเสร็จแล้วโครงการใหม่ก็จะมีมาให้แต่ก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดี ใครที่สมัครงานไว้นะคะโดยเฉพาะงานต่างประเทศมีเกณฑ์โดดเด่นนะคะมีถ้าหากยังทำงานที่เดิมเนี่ยเดอะชาร์ลอตนี่คล้ายๆกับ มีโอกาสที่จะไปศึกษาอบรมนะคะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเพื่อนำมาพัฒนาต่อยอดทางธุรกิจทางองค์กรของตัวเองหรือถ้าท่านใดที่สมัครงานไว้ก็มีโอกาสที่จะได้งานตามที่ตัวเองต้องการโดยเฉพาะเดอะชาร์ลอตตรงตำแหน่งนี้ก็คือเป็นความโดดเด่นก็เป็นเรื่องของข้าราชการปรับเปลี่ยนโยกย้ายในตำแหน่งที่ดีขึ้นค่ะ สิ่งที่คนจะต้องระมัดระวังนะคะก็คือการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมแต่ตรงตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งของผลประโยชน์ที่ไม่เปิดเผยด้วยเช่นกันค่ะเด็กถือไม้เท้าก็เป็นเรื่องของคนที่ทำงานออนไลน์ทำงานไม่เปิดเผยการเรียนรู้อะไรของคุณในตอนนี้สมมติว่าจะ ค้าขายทางออนไลน์เนี่ยค่ะขอให้อดทนต่อสู้นะคะเพราะดูแล้วมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมีแนวโน้มที่จะได้ยอดขายเข้ามาและทำให้คุณ มีแนวทางและทำให้มีกำลังใจแล้วก็ พัฒนา ขึ้นไปอีกก็ทำให้คุณน่ะ ก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆแต่ก็ ค่อยๆลงทุนไปนะคะค่อยๆศึกษาลงทุนไปแต่ใครที่ทำงานออนไลน์เนี่ยเดือนธันวาคมถือว่าขยับได้ดีนะคะมียอดเข้ามา สำหรับเรื่องของการเงินค่ะชาวราศีกรกฎมีความโชคดีในด้านของการเงินอาจจะมีเงินเก่าเป็นทุนอยู่แล้วแล้วก็มีเรื่องของ โชคลาภไม่คาดฝันอีกนะคะเพราะงั้นเนี่ยช่วงนี้ชาวราศีกรกฎการเงินถือว่าดีหรือ สมมุติมีปัญหาการเงินนะคะคุณจะไปขอความช่วยเหลือใครก็มีคนอุปถัมภ์ค่ะแต่ก็ คงจะต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะบางทีคุณอาจจะมีรายจ่ายในด้านของการเดินทางไกลด้านของการที่จะต้องพัฒนาต่อยอดทางธุรกิจของคุณนะคะเพราะใบที่3 2ไม้เท้าเนี่ยเท้าถ้าทำกิจการค้าขายนะช่วงนี้ ชาวราศีกรกฎก็กำลังมองหาลู่ทางหรือขยับขยายหรือเป็นเกณฑ์ที่แบบ ทำงานกับหุ้นส่วนคู่สัญญาซึ่ง มีแนวโน้มนะคะว่าจะค่อนข้างที่จะ มีความเจริญก้าวหน้าในไม่ช้านะคะสองไม้เท้าบางทีจะเป็นงานด้านต่างประเทศหรือคุณกำลัง ทำการค้าขายเนี่ยลูกค้าชาวต่างชาติก็จะมาซื้ออยู่เนี้ยค่ะอย่าเพิ่งไปลงทุนเยอะค่ะค่อยๆขยับขยายไปนะคะหรือบางคนเนี่ยสองไม้เท้าลักษณะเนี้ยถ้าทำธุรกิจอยู่เนี่ยหรือแบบเช่าพื้นที่อย่างเงี้ยนะคะ คุณก็มีเกณฑ์ที่แบบ จะโยกย้ายสถานที่ประกอบการนะคะไป เหมือนกับไปในที่ทำเลที่เหมาะสมอีกนะคะก็มีโอกาสที่ดีค่ะ สำหรับเรื่องของความรักนะคะ ความรักอาจจะ เขาเรียกว่าเกื้อหนุนนะคะ เกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะ สนับสนุน ถึงแม้ว่าบางครั้งก็อาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ ค่อนข้างที่จะแบบปรับความเข้าใจกันนะคะ ถือว่าดีค่ะ สำหรับสถานะของคนโสดนะคะ Justice คนโสดจริงๆมีเกณฑ์มีคนเข้ามานะ แต่ก็ต้องระวัง ไปเจอคนที่มีเจ้าของ แล้วก็กลายเป็นทำให้ตัวเอง ถูกวิพากษ์วิจารณ์ พูดง่ายนี่คือคนโสดอาจจะไม่รู้ตัวว่าไปรักคนมีเจ้าของ แล้วคนอื่นก็มาหาว่าคุณเป็นสถานะกิ๊กหรือ ไปทำให้กลายเป็นมือที่3อย่างเงี้ยเพราะงั้นต้องระวังนะคะ สำหรับเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ The Strength ชาวราศีกรกฎเนี่ยจริงๆจะสุขภาพโดยภาพรวมเนี่ยแข็งแรงดีแต่ The Strength บางทีก็เป็นเรื่องของหน้าที่การงาน นะคะ แล้วทำให้ พักผ่อนน้อยก็ระวังระบบสมองหรือการไหลเวียนโลหิตนะคะ ก็คืออาจจะเวียนหัว แล้วก็เรื่องของสุขภาพจิตใจนะคะ อาจจะโมโหง่ายหงุดหงิดง่ายนะคะ แต่โดยภาพรวมแข็งแรงดีแต่ The Strength บางทีก็ ต้องระวังสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะคะ สำหรับโชคลาภนะคะ หรือตำแหน่งลาภะที่ 11เนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีของชาวราศีกรกฎค่ะ บางทีคุณก็ มีความโชคดีนะคะ การเสี่ยงโชคหรือการลงทุน ลงหุ้นอะไรบางอย่างก็คุณก็ได้เงินปันผล แล้วก็จริงๆเนี่ยครอบครัวเนี่ย10ถ้วยนี่คือมีความสุขก็ได้โชคลาภจากคนใกล้ชิดนะคะ หรือมีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์นะคะ มีเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีค่ะ สำหรับไพ่ใบสุดท้ายนะคะ7ไม้เท้า7ไม้เท้านี่จริงๆแล้วเนี่ยชาวราศีกรกฎถึงแม้ว่า ความรู้สึกของคุณเนี่ยจะมีความโชคดีหรือเรื่องของการขยับขยายอะไรก็ตามเนี่ยแต่คุณก็ยังเหนื่อยอยู่เพราะต้องอดทนต้องต่อสู้แล้วก็มีโครงการอะไรเข้ามาเนี่ยก็บางทีเหนื่อยยังไงก็ต้องรีบไขว่คว้านะคะโอกาสของความสำเร็จมีค่อนข้างสูงแต่ที่สำคัญเนี่ย ก็ระวังเรื่องของคำพูดระวังเรื่องของ อารมณ์อาจจะหงุดหงิดง่ายแล้วก็คนเนี่ย พอเห็นคุณจะได้ดิบได้ดีในด้านของการเจริญเติบโตเนี่ยก็มักจะพยายามขัดแข้งขัดขาเป็นเรื่องปกติขอให้คุณหลีกเลี่ยงนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ วันนี้ก็ไว้ดูไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามอาจารย์ก้อยด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ